โอ้ย
เอ้ยไม่เช้าอีกแล้ว
เช้า
เออ อืม เฮ้ยฟังไว้แม่งเปิดประตูอัตโนมัติกลับมาแม่งจะได้วิ่งเข้าไปเลยเอา ฟังไว้ฟังไว้ เอ้ยวิ่งไปไหนวะ
อ๋อผมดีผมฟิตครับผม
เออ ปิดแล้วเหรอ
แล้วพี่จะวิ่งแข่งกับผมไหมครับ
มาเลย
อ่า งั้น พรุ่งนี้ พี่มาเจอกันที่ สนามใหญ่นะครับผม
ได้เลยหนามลองรอเก้าเลย
โอ้ยนี่ถึงเวลานัดแล้วทำไมเจ้านั่นยังไม่มาอีก
โอ้เข้ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออโทษทีมาช้าไปหน่อย
นี่เจ้ารู้ไหมมันเกิน1 ชั่วโมงที่ข้ากำหนดไว้แล้วนะ
เอาละลืมดูเวลาโทษทีเพิ่งเตือนเพิ่งเตือน
ในขณะที่ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองมาพร้อมกันแล้ว
มา
เราจะดำเนินการแข่งขัน อีก 30 นาทีหลังจากนี้เป็นต้นไป ตอนนี้ครับเหลือเวลาอยู่ 3 วินาทีไม่รู้จะเหลือไว้ทำเตี่ยอะไรครับ เราจะมาเริ่มนับถอยหลังกันนะครับ 3 2 1 go เริ่มได้ ตอนนี้ครับชุดเกราะเพชรครับมาแล้วครับนำไปเลยครับ
โอ้
ตอนนี้ครับ
รอเขาด้วยหมองคำน้อย
ชุดเกราะเนื้อยังช้าอยู่ครับเราจะไปดูชุดเกราะเพชรครับเพราะเขาคือผู้ชนะในครั้งนี้ จากการคาดเดาของช่อง
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
7นะครับ
กอง วิหาร
เฮ้ย เขาพบอุปสรรคที่น่าเหลือเชื่อเหลือเกินเขาได้ประสบ ปัญหาคือ
โอ้
เจออาหารตกอยู่
ปั๊มมาอิ่มแล้ว
ในขณะที่เขายังไม่ได้กินข้าวเช้าเขาเลยแวะกินก่อนทำให้เสียเวลาในการ ได้ที่หนึ่งไปนะครับ ตอนนี้ครับชุดเกราะเนื้อครับ นำไปแล้วครับนำนะครับ
อ๋อ
ทำไมเขาเดินช้านะครับผมสงสัยมานานแล้วครับคนปกติน่าจะถึงได้
เออ
เฮ้ยไม่ทันแน่เลยเรา
แล้วครับตอนนี้ จะถึงไหมครับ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 
มาแล้ว อ่า ไอ้กินเดีย
ชุดเกราะเนื้อชนะไป
วเย้
โอ้ย
แล้วครับ เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งครับ
กูวิน
ตอนนี้นักข่าวจากช่อง
เศร้า
7นั้นได้บันทึกข่าวนี้ลงหน้าหนึ่งครับ ลงหน้าหนึ่งนะครับย้ำนะครับ
ลง ลงนิตยสาร
นี่เป็น
ของ
เขาได้กลายเป็นดาราดังไปแล้วครับคนนี้ครับ หันหน้าหน่อยครับหันหน้าหน่อยครับหันหน้าหน่อยครับ หันหน้าหน่อยครับ ยิ้มหน่อยครับยิ้ม ชู2 นิ้วหน่อยครับ ไม่ชูไม่ได้ครับ <laughs> คือ2 นิ้ว โอเคครับ2 นิ้วของเขาเป็นอะไรที่ตลกมากครับขอจบนิทานวันนี้นะครับ ตอนนี้ เราขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับกับผู้ที่รับชม นิทานของเรานะครับ ก็เป็นนิทานที่ดีนะครับ หรือไม่ดีก็แล้วแต่คนดูครับ จะสังเกตนะครับว่าสมาชิกของเราตอนนี้น้อยมากครับ แต่ก็ ยังต้องการคนเพิ่มอยู่ก็ ใครที่สนใจก็สามารถสมัครสกายแล้วแอดมาได้เลยครับ อีเมลนี้ครับตามที่ขึ้นอยู่เลยครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
นี่แล้วครับ ขึ้นมาแล้ว แม่งขึ้นมาแล้วครับ